หลายๆรสชาตินะครับผมอย่ามาทัวร์ลงผมนะผมปิดเฟซดีเด้อ
คือมาเป็นขนมต้มปะไปแต่งขนมต้ม
<laughs> นะ
กำลังเสร็จ เกิดมาเป็นคน อายเสือเกิดมาจน คนอย่างน้องก็เลยบ่สนใจเสื้อเขาก็จน เสื้อของก็จน เสื้อผ้าก็จนเกือบบ่มีใส่
จน
เสือกมาเป็นโรคไต
ปลา 3,000แล้ว
โรคหัวใจ ปอดข้างใน ก็ยังมาอักเสบขี่รถมอเตอร์ไซค์ คันใหม่ ไปต่ำไกลจนว่ากาบแตก
อร่อย
แหกเบิดละนากู แก้วกะแตกดังกะแตกเย็บเมิดแปดเข็ม โยมา เอ้ามันต้องแรปตัว
แรปไหม
เป็นอย่างชีวิตของอ้ายต้องรั่นทดแบบนี้ หน้าตาก็คือหูขี่เสือเกิดมาจนจังสี่ ชีวิตอ้ายนี่หนอบ่ต้องการอีหยังดอกนอกจากผู้หญิงดีๆกับมันนี่เท่านั้นตัว โอ้โห เกิดมาเป็นคน อ้ายเสือเกิดมาจน คนอย่างน้องก็เลยบ่สนใจเสื้อเขาก็จน เสื้อของก็จน เสื้อผ้าก็จนเกือบบ่มีใส่ เสือกมาเป็นโรคไต โรคหัวใจ ปอดข้างในก็ยังมาอักเสบขี่รถมอเตอร์ไซค์ คันใหม่ ไปต่ำไกลจนว่ากาบแตกแหกเบิดละนากู แก้วกะแตกดังกะแตกเงียบเมิดแปดเข็ม <laughs> เอาว่านี่ คอยไปตั้งอันเติมตั้งแต่อันคอยไปตั้งเติมไม่ได้ แม่ก็ขี้จม แม่ก็ขี้จมเป็นคนมักจม
ตั้งเองเลยเนี่ย
ขนาดใช่ผมแต่งตั้งแต่ปีก่อนแล้วแต่ผมเข้ามาแล้ว
อันนี้นะเมื่อกี้
ใช่บักตุ้มมันลดลงไงตอนนั้น
เพลงเมื่อกี้เหรอ
ใช่ แม่ก็ขี้จมเป็นคนมักจมขนาดเห็นแค่เส้นผมก็ยัง เพลงนี้ที่ผมเอามาให้ตุ้มทำเพราะว่า เตะมันว่า เป็นอย่างคือบอกมาเฮ็ดนะ แต่มันก็
แต่งไว้กี่เพลงแล้วตอนนี้
เพลงเดียวนี่แหละ
เพลงเดียว
ข่อยบ่ค่อยมีสมาธิในการแต่งเพลง
คืออยู่เด้ พออีกนะ
ผมก็จะให้ตุ้มร้องผมจะเป็นคนแรป
งั้นแรปอีกรอบหนึ่งด้วยอยากฟัง แรปเมื่อกี้ป่ะ
เป็นอย่างชีวิตของอ้ายมันจริงๆมันต้องเร็วเนี่ยเป็นอย่างชีวิตของอ้ายต้องรันทดแบบนี้ หน้าตาก็คือหูขี่หน้าตาก็คือหูขี่เสือเกิดมาจนจังสี่ ชีวิตอ้ายนี่หนอบ่ต้องการอีหยังดอกนอกจากผู้หญิงดีๆกับมันนี่เท่านั้นตัว
เออเข้าท่า
จนจน จนจนผู้ใดนี่
ใครวะ
ไอ้สอน ไอ้พี่โทรมาหาจอ ไอ้พี่โทรมา มาเร็ว
เย้ว่าไง ได้แล้ว
พี่อยู่ไหนสวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาอยู่ไสนี่
แนทนุกอะไร
พี่วีอยู่
อยู่เขาค้อบรรยากาศดีมาก
อันนั้นอะไร เขาค้อเขาค้อ
โอ้แล้ว ป้าดนี่น้องนี่นุ่งไปเที่ยวอ่ะ ป้วนล่ะเพิ่นน่ะ
นอนอยู่บนเปล นอนอยู่บนเปลแบบ สบายมากแล้วก็
หนาวไหมพี่หนาวไหม
อากาศเย็นมากอากาศเย็นดีมาก
บ่
อากาศดีอากาศดีแห้ง
แล้วมีคนเอาน้ำแข็งไปถูหลังให้ยังอ่ะ
<laughs>
ยังไม่มียังไม่มีไอ้น้ำแข็งถูหลังอะไร
มันแล้วยังไม่มีมันแล้ว
เสียงแบบกระเสามากเลย
ไม่มีอะไรใครน้ำแข็งถูหลังอะไรไม่มีหรอกใครทำอะไรงั้น แล้วอยู่กับบุกสอนมันนี่
ไอ้สอนเดี๋ยวเรามา
ทำอะไรกันอ่ะ ทำอะไรกันอ่ะ
สอนแกนั่งไลฟ์ผมก็เลยผมมารอซ้อมละครไงผมเลยออกมานั่งเล่นกับ มาร้องเพลงให้พี่ๆ FC ฟัง
เฮ้ยนุกเองต้องมาแล้วเว้ยนี่พี่ขับรถมาเองเลย
ไปอยู่ เดี๋ยวผมจะรีบตามไปตอนนี้ผมรอไปอยู่เดี๋ยวผมจะไปกับไปเลย
ทำไมวันนี้เป็นเศร้าๆอ่ะ
ฮะ
อืม
ทำไมวันนี้เป็นเศร้าๆเป็นเศร้าๆไงไม่รู้
เศร้าอย่าง เอออีหยัง
รอ ลอยไปเหรอ ทำไมเธอแยกจากกันทุกวันไม่ได้ไง
ไม่ได้ เราต้องไปด้วยกัน
ไม่เหรอ ทำไมเหรอ
ไอพี่อยู่กับไผ่น่ะ
ฮะ
พี่อยู่กับไผ่ ไอ้สิงห์บ่
พี่พักดี
ไอ้สิงห์บ่ขามัน
ใช่ อ๋อจานเอไงจานเอ
อยู่กับเจ
ฟ้าบรรยากาศน่านอนดี
พี่สิงห์อยู่นู่นพี่สิงห์อยู่นู่น พี่สิงห์อยู่นู่น
เขาค้อบ่
เนี่ย
เขาเล่นเกมอยู่เว้ย
เขาค้อเพชรบูรณ์ เฮ้ยที่ไหนวะ
เล่นเกมอยู่
เขาคอเพชรบูรณ์ใช่เขาอยู่เขาคออยู่
เกมอยู่เล่นเกมอยู่
โอ้8,000แล้ว8,000แล้วพี่
เขาเคยสัญญากันไว้ว่าจังใดก็เคียง
ไง มาดิมาดิ
สัญญากันไว้ว่าจังใด
โอ้โหฟินเลยนะพี่วี
ก็จะอยู่เคียงข้าง
เอารถ จะขับรถมาเองเหรอรู้สึกได้ข่าวว่าจะขับรถมาเองเหรอ
บัวบัวบัว
ฮะ
เคส
ทำไมเข็ดแล้วเหรอ
โดนไป30,000ไม่เข็ดได้ไง
ค่าอะไร
ไม่มากับพี่แล้วพี่มาคนเดียวนะเว้ย
บาท
พี่ขับรถมาคนเดียวเลยชิวๆเลย
สามอย่าง
อันนี้คือชนเขาบอกนี่
เขาชนเราแต่เราผิด
เราเคย
นานยังนี่
อ๋อ
สัญญา
ขอนแก่นเยอะ
ว่าจังใดก็
เหรอ
กำลังขับกลับที่พัก
สิอยู่เคียงข้า ง
ขับรถมาคนเดียวชิวๆเลยแบบบรรยากาศแบบดีมากเขาค้อ
ยัง คือ บ่มีทาง บ่มีทางเอา
ที่ ที่
หนาวไหมพี่
จับล่ะ
ก็ตาไปบ่
เดี๋ยวทุกทีเลยกูลงมาตรงนี้ทีไร ลง
3 นาที 3 นาที
ลงมาตรงนี้ทีไรกู ฮะ
อีหยังเกิด
อากาศหนาวมากอากาศหนาวมาก
ใจ ขอได้ว่าเขาจำอะไรบ้าง
น่าจะมาด้วยกันน่าจะมาด้วยกันหมดเลยไอ้นุกเงี้ยไอ้ปายอย่างเงี้ยไอ้แก๊ปไอ้ออมแอม ไอ้แจ็คกี้ ไอ้โอมเนี่ยน่ามาด้วยกันหมดเลย น่าจะสนุกเป็นตะมวนด้วยว่าหันก็กินเมื่อกี้เพิ่งกินหมูกระทะเสร็จ
ใจ อ่ะ อ่ะ เอา ใจ ก็อยากสิฮู้คือกันลืมมัน ได้จั่งใด
มาโรแมนติกหน่อยสิ
มันโรแมนติกหน่อยสิ
นั่น
ก่อนก่อน เอ้ยอย่างวะ คนที่ ขัดใจน้องเลย ฮักอ้ายก็ฮัก <coughs> บ่เคยโรแมนติกบ่แม่นอ้ายบ่ฮัก
อันนี้คอรัส
อ้ายแต่ยังแม่น
นุก นุกเดี๋ยวโดนโดนนุกเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนเดี๋ยว เฮ็ดดีๆ
9,000แล้ว9,000แล้ว
อย่าสะเฮ็ดหน้างอใส่อ้าย
คักหลายน้องลา ซอยเห็นมาแน่นาจักสิเครียดเอียงคักโอ้ร้องบ่เป็นเว้ยคนละคีย์
ถามแต่ว่าอ้ายฮักบ่ มาโตบอกเลยฮักแท้ เพียงแต่อ้ายมันแค่บ่ค่อย เว้าออกไป เห็นผู้บ่าวผู้สาวผู้อื่นเขาเว้าบอกหา
ฝากแคปไปด้วยนะฮะจะไปโพสต์อวดชาวบ้าน
ลาก็อย่าคิดหนักเก็บไปหนักข้างในหัวใจ
ทีวีร้องด้วยดิ
ถึงง่ายสิดูเหมือนเฉย บอกเลยบอกเคยเปลี่ยนไป ยังหักเจ้าว่าใจอยากให้เจ้านั้นดูเอา
บอกให้โรแมนติกแม้ว่าอ้ายบ่ฮักอ้ายก็ยังฮักน้องลาคือเก่าบอกแค่โรแมนติก บ่หวานคือใครเขาแต่ว่าใจนี้ยังฮักเจ้าผู้เดียวเด้อนะ
โอ้ย
เฮ้ยร้องได้หมดเลยอ่ะ
ถึงมันอายบ่เว้าออดอ้อนแต่หากหมดใจ โลกติกบ่ได้ก็บ่ได้แปลว่าเหินห่าง คำว่าห่างจากใจเว้าไปจะถือบอกนา จึงเป็นคนห่างๆบ่หวานแต่หักทั้งใจ โอ้
โอ้ บอกเคยโรแมนติก แม้ว่าอ้ายบ่ฮักอ้ายก็ยังฮักฮักน้องลาคือเก่า
อย่ามาเลย
บอกเคยโรแมนติก
มา ไม่ได้ไม่ได้
บ่หวานคือใครเขาแต่ว่าใจนี้ยังฮักเจ้าผู้เดียวเด้อนะ
บอกโรแมนติกอีกอ่ะ
บอกเคยโรแมนติกแม้ว่าอ้ายบ่ฮักอ้ายก็ยังฮักฮักน้องลาคือเก่าบอกเคยโรแมนติก บ่หวานคือใครเขาแต่ว่าใจนี้ยังฮักเจ้าผู้เดียวเด้อนะ
เอา
เอายังไม่จบอ่ะ
นา ง จึงเป็นคนบ่ห่างเมาบ่หวาน แต่หากเจ้าเด้อนี่หลวงพ่อไอ้พี่อ่ะ
หมื่นแตกแล้วเย้
เอ้ยฝากแคปด้วยฝากแคปด้วย
อ่า
เดี๋ยว
1 นาที เอาเพลงเจ้าดูเพลงเจ้าดูเพลงเจ้ากันคะแนนไหม
มีค่ากว่าหาใหม่ปะ ได้
การมี
การรักษา
การรักษา
ดีใจดีใจดีใจ
มันมีค่ากว่าการหา ใหม่ มันลองแต่ตอนไหน
นอนบ่หลับ เอาใหม่ นอนบ่หลั ก็อยากสิหยิบแต่โทรศัพท์ทักหา มันคือเหงาคักแท้ยามบ่เห็นหน้าใจหายหัวใจ
โอ้ชอบเพลงนี้จัง
บ่ คิดฮอดหลาย บ่มีคนข้างกายมาคอยห่วงก็ตั้งแต่มื้อบ่ได้พ้อกับแฟนเราเปลี่ยนไป ยามที่เราไกล ห่าง ข้างทางมีแต่ความว่างเปล่า อดทนกับความเหงา ฝากความหวังกับคำว่าเสียใจ
ไป การรักษา
รักษา
มันมีค่ากว่าการ
มันมีค่ากว่าการหา
หา ใหม่
ใหม่
เอาใจเด้อคนไกล ให้ฮู้ว่ายามใดก็คิดฮอดยามไกลห่างกัน
ยามไกล กัน
ก็ยังคิดถึงเธอตลอด
ก็ยังคิดถึงเธอตลอด
จำฮอย
ยังจะ ก็
ยังรอที่ได้
ยังบ่สิได้
พบ
พ้อหน้า สิมีไผ สิมีไผ มาเอาใจบ่น้อ
เอา
มันคือห่วงคักแท้ยามบ่ได้พ้อ
เอา
แต่ก็พยายามไว้ใจ ให้รักษา ความฮักที่มีจะได้ไหม คนอยู่ทางนี้บ่เคยคิดมีใหม่บ่เงียบหายให้ต้องกังวล ยามที่เราไกล ห่าง ข้างทางมีแต่ความว่างเปล่า อดทนกับความเหงา ฝากความหวังกับคำว่าเสียใจ
จัดไปพี่นัท
การรักษา มันมีค่ากว่าการหา ใหม่ เข้าใจเด้อคน ไกล ให้รู้ว่ายามใดก็คิดฮอดยามไกลห่างกันก็ยังคิดถึงเธอตลอด ยังจำฮอยกอดยังรอสิได้พ้อหน้า การรักษามันมีค่ากว่าการหา ใหม่ เข้าใจเด้อคน ไกล ให้รู้ว่ายามใดก็คิดฮอดยามไกลห่างกันก็ยังคิดถึงเธอตลอด ยังจำพ้อยก่อนยังรอสิได้พ้อหน้า เก็บใจรักษา ถ้ามื้อเราได้ พ้อกัน
จริงๆเจ้าต้องลองสมมุตินี่เลยเนาะไอ้เนาะ
ใช่ปกติเล่นจี
โอ้เพราะมากเพราะมาก
เอาโอเคครับเดี๋ยวผมเข้าไปทำธุระก่อนเด้อวันนี้ผมจะไปซ้อมไปรอซ้อมเพลงก่อน
บายบาย
อะไร <laughs> โอเคพี่สอนจัดการต่อขอบคุณพี่แนทครับขอบคุณพี่สอนครับขอบคุณพี่วีครับผมเจอกันพี่วีเจอกัน
เอาละเอาละ
สวัสดีพี่วีครับเจอ
เจอกัน
เรา
กัน
ขอบคุณ
จะขอจบอย่างสวยงามนะ <laughs>
เอาทำไมวันนี้เป็นเศร้าๆนี่
ขอบคุณมากๆครับ ไม่
ฮะ
มีอะไรหรอกพี่
เป็นไร
ไม่ได้เป็นเลย
ดูเศร้าๆตั้งแต่เย็นแล้ว
ไม่ได้มีอะไรหรอกพี่ ไล่
โอเคครับผมก็
บาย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 
ไลฟ์มานานพอสมควรแล้วนะครับ ก็ขอจบสวยงามด้วย 8,400 คนนะครับผม บ๊ายบายบ๊ายบาย
ดีมากดีมากสอนดีมาก บ๊ายบาย
โอเคครับไปเจอกับพี่วีต่อนะครับผม
เดี๋ยวพี่ก็จะไปละมาคุยกับเองเฉย
ไปใส่เอียก
เออ ก็เดี๋ยวพี่ก็จะไปละ